สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารสำหรับวันนี้ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์และทางออกฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือประสบอุบัติเหตุ สามารถปฏิบัติได้ตาม 5 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งสติอย่าตื่นตระหนกตกใจ ขั้นตอนที่ 2สำหรับรถตู้คันนี้จะมีทางออกฉุกเฉินอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ทาง แต่ละทางนั้นจะเปิดอย่างไร เชิญชมได้เลยค่ะ ทางออกที่ 1 ประตูขึ้นลงบานเลื่อน ท่านสามารถเปิดประตูแล้วออกไปสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ ทางออกที่ 2 อยู่บริเวณด้านหลัง ให้ท่านจับที่มือเปิดประตู แล้วดึงเข้าหาตัว จากนั้นบิดตามเข็มนาฬิกา ใช้มืออีกข้างผลักประตูเพื่อออกไปสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ ทางออกที่ 3 จะอยู่ที่บริเวณด้านข้าง ให้ท่านสังเกตหน้าต่างบานที่เขียนว่าทางออกฉุกเฉิน หรือเป็นบานที่อยู่ข้างค้อนทุบกระจกค่ะ ซึ่งทางออกในจุดนี้กระจกจะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เมื่อกระจกโดนทุบให้แตก จะแตกออกมาในลักษณะเม็ดข้าวโพด ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่ากระจกปกติ สำหรับทางออกนี้ท่านจะต้องใช้ค้อนทุบกระจกในการทุบที่บริเวณขอบหน้าต่างอย่างน้อย 8 จุด ดังนี้ค่ะ จากนั้นใช้สองมือของท่านผลักแล้วออกไปสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ รถตู้คันนี้มีถังดับเพลิงอยู่ด้วยกันจำนวน 2 ถัง ถังที่ 1 อยู่บริเวณด้านหลังคนขับ ถังที่ 2 อยู่บริเวณด้านหลังของรถ ท่านสามารถหยิบถังดับเพลิงที่อยู่ใกล้ของท่าน จากนั้นปลดสลักแล้วกดฉีดไปที่ฐานของเพลิงได้เลยค่ะ หลังจากที่ท่านออกจากตัวรถตู้ได้แล้ว ให้ท่านอพยพออกไปยังจุดปลอดภัย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำค่ะ ขั้นตอนที่ 5 โทรแจ้งขอความช่วยเหลือ หากเกิดเหตุในสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ให้ท่านโทรที่เบอร์ 02-839-6888 แจ้งเหตุเพลิงไหม้ โค้ด 011 หากประสบอุบัติเหตุด้านนอก ให้ท่านโทรที่เบอร์ 199 แจ้งเหตุเพลิงไหม้ หรือ 191 แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ